อ่านพี่น้องเอ้ย ฟุกขนาดเลยบัดนี้มาเจอเห็ดแม่ไก่ โอ้ยกำลังงามๆเลยสวยเลย เอาสิใส่จังใดเนาะบัดนี้ <laughs> เออ สิใส่จังใดเนาะบัดนี้เห็ดเบิ่งพี่น้องนั่นเห็ดกับอันกอเห็ดกับตะกาบ พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน ปาด ผึ่งหวานจ้า โอ้ยได้บ่นี่แม่ อืมพี่น้อง ปาดน่าเสียดายเด้เดินเข้าป่ามาเจอเห็ดผึ่งหวาน เฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำจ้า ไปต่อจ้าพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน ชมอุปกรณ์ <laughs> ป้าอยู่มาเก็บเห็ด เตรียมมีหยังมาแน่จ้ะพี่น้อง นี่อันนี้จะเป็น น้ำยาฉีดสำหรับกันยุงกันเอ่อหมักเห็บด้วยจ้านี่ จะนี่ บางเทื่อก็ลืมจ้ะพี่น้อง <laughs> เอ้พกน้ำมาพร้อมเนาะจ้ะ น้ำมาดื่มเพราะว่าเฮาเดินไกลนะจ้ะอันนี้ก็ เนี่ย จะฉีดนี่จ้ะ เฮาก็ฉีด ฉีดก้อนสิ ลุยเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนี่ย เพราะว่าอัน ตามป่าหญ้านี่เขาจะมี เห็บเยอะไหมพี่น้อง ไป ไปจ้ะ ไปลุยกันบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง ป่าที่เคยมาเก็บแล้วจ้าป่านี่บ่ได้มาอุ้ยสามมื้อแล้วจ้าพี่น้องรุ่นไปน้ำกันว่าสิ มีเห็ดให้เก็บบ่เนาะจ้าแต่ว่าป่าอยู่พอแล้วพุ่นดอกหนึ่งเห็ดผึ่งหัวส้มจ้ามื้อนี้ ได้กับตะกร้าเก็บเห็ดใหม่ได้จ้าพี่น้องมื้อนี้ <laughs> จ้ารุ่นไปน้ำกันจ้าพี่น้องว่าตะกร้าใหม่นี่สิหมานเห็ดบ่เนาะจ้านี่ นี่ว้าวเห็ดผึ่งหัวส้มเปลี่ยนสีพี่น้องเอ้ยปกติเขาจะสีส้มเด้เนี่ย อันนี้ก็เป็นสีนี่บัดนี้ เบิ่งใบไม้เด้อพี่น้องบัดนี้ สีเห็ดกับใบไม้เห็นบ่จ้านั่น ถ้าบ่อันหาดีๆไปซ่าๆนี่สิบ่เห็นเห็ดเลยนะนี่จ้านี่ฤดูใบไม้นี่อีกดอก นี่เห็ดโอ้แฝด ดอกเล็กๆโอ้ยป่าอยู่บ่เห็นพี่น้องเลย ก็เลยได้ถอนมานำกันเลย จ้ามีอีกบ่ ใบไม้ร่วงลงมาแล้วก็สิคุ้มไว้จังซี่แม่พี่น้องนะ เอาไปคุ้มไว้จังซี่ สวยเลยจ้ะ เห็ดผึ่งอัน หมกส้มหมองนี้นี่นี่ ดอกตุมูตุมิขาวอวบๆงามๆอยู่หมองนี้จ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ ป้ายุเก็บเห็ดอยากค่อยๆไปเด้อจ้าพี่น้องถ้าบ่จั่งซั้นสิบ่เห็นเห็ด <laughs> เอฟ ซี ก็สิว่าเก็บเห็ดซ่า ถ้าบ่ถูกใจ เอฟ ซี ท่านใดก็ขอโทษมื้อนี้พระเอกป้ายุบ่มานำสิหมานบ่น้อมื้อนี้เนาะ <laughs> พระเอก ป้ายุหาเห็ดดีดีเด้พี่น้อง ดอกนี้ ตุปุสังปานพระสังฆจายพี่น้อง <laughs> เออดอกนี้ตุปุคือกันจ้ะ ถาก ถากตัวน้อยๆหลายหลายพี่น้อง ว้าพุทธทางแท้พี่น้องเอ้ย นี่ดอก ดอกนึงจ้า ดอกจ้า ดอกอ่อนๆแต่แกงแซ่บเนาะพี่น้อง อ่อนซ่อนเห็ดเมืองนอก ออกได้ออกดี อืม อืมดอกหนึ่ง อ้าย เห็ดพันปูจ้ะ เห็ดหม่องเดียวจ้ะพี่น้องนี่เบิ่ง เห็ดหม่องนี้เขาจะออกเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะ มาเที่ยวนี้ก็ได้พอไปกินอยู่เนาะจ้ะ เก็บใส่ตะกร้าเลยบัดนี้ เก็บใส่ตะกร้าเลยแล้วก็ไปต่อเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้ตะกร้าใหม่สิมาเนาะมื้อนี้เนาะ ตะกร้า มันหมานเด้อมื้อนี้ มายามใดก็ว่าแม่นหมานซุเทื่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะไปไปต่อจ้ะ โอ้ยดี ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดผึ้งหวาน ดอกสวยๆเลย ว่าแม่นสิบ่งาม มีอีกบ่จ้ะ ว้าตุปุกอะ โอ้ยบกบก ดูดอกนี้ ดอกนี้อย่างสวยเลยจ้ะ มีอีกบ่ โอ้ถ้าได้เก็บเห็ดดอกงามๆแบบนี้มันฟินอีหลีเดะจ้ะพี่น้องโอ้ดอกหนึ่ง ถ้าใบไม้คลุมจั่งซี้มันก็ บ่ให้เห็นเขาเนาะจ้ะ งามๆเลย ดอกนี่ห้อยหมูป่า ห้อยหมูป่าดูดไว้ไว้พี่น้อง ดอกนี่ตุ้ม โอ๊ยเบิ่งทากน้อยหลายหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าอันตัวใหญ่ๆนั่นถ้าฝนตก อากาศชื้นน่ะนะเขาจั่งสิออกมาเนาะจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ส่วนมากจะเห็นแต่ทากตัวน้อยๆ นี่ดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันจ้ะ นี่แต่ห้อยทากหน่อยเออพี่น้องค่ะ แต่ได้อยู่เนาะจ้ะ ได้อยู่ มาเบิ่งว่าได้หลายปานใดแล้วจ้ะพี่น้องก็พอได้อั่น พอได้แกงแล้วล่ะจ้ะพี่น้องบ่หมานแต่ว่าก็ พอได้ไปกินอยู่มื้อนี้เนาะจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เพื่อได้เติมกันอีกเนาะจ้ะ เต็มขอนเลยพี่น้อง นี่ บ่แม่นเห็ดอันขอนสนเด้อจ้าเด้อนั่นเห็นไหมคะนั่น เห็ดขอนสนขาเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะจ้ะ คนละสีนะจ้ะนะ แต่หาเฮาเบิ่งอันดอกนี่มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าให้สังเกตเบิ่งขาด้วยจ้ะ ป๊าดกำลังขึ้นเยอะเลยพี่น้องเอ้ยอ้อมขอนนะ เอ้ยพี่น้องเห็ดแม่ไก่ ปาดปาดกอใหญ่เลยจ้ะ อ้าวฟุกอย่างคักเลยบัดนี้ งานพี่น้องเอ้ย ฟุกขนาดเลยบัดนี้มาเจอเห็ดแม่ไก่ โอ้ยกำลังงามๆเลยสวยเลย งามคักบ่ ตัดเลยบัดนี้
โอ้ยดีใจแฮงจ้ะพี่น้องมาเจอเห็ดแม่ไก่กอใหญ่นี่ใหญ่ ได้ล้นตะกร้าเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยนึกว่าแม่นสิบ่หมานเห็ดแล้วจ้าพี่น้องทางนี้ป้าอยู่อันเคยมาเก็บเห็ดแต่ว่าบ่บ่ได้เดินมาทางนี้จักเทื่อนะจ้า มื้อนี้ลองเดินมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยจั่งซี้แหละเนาะจ้าคนสิหมานเห็ดเดินไปทางใดก็พ้อตั้งแต่เห็ดเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ค่ะ เอิ้ดเบิ่งพี่น้องเอ้ยตะกร้าเห็ดกับกอเห็ดเบิ่งแหน่จ้าพี่น้องเฮ็ดจั่งใดป้าอยู่จั่งสิเอาเมือบ้านอันหมดล่ะฮะนี่ อืมแต่ว่าป้าอยู่พกถุงมานำอยู่จ้าพี่น้องโชคดีมื้อนี้คิดจั่งใดจั่งอั่นพกถุงมานำแหมจ้า เดี๋ยวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งค่ะอันใต้ดอกเขาโอ้ยขาวจั๊วะเลยจ้าพี่น้อง เห็ดอันนี้อร่อยอร่อยเลยจ้าเวลาเราไปทำอาหารนี่เขาจะนุ่มเหมือนคล้ายๆอัน เห็ดนางรมแหมจ้า บัดนี้เก็บใส่ตะกร้าเลยบัดนี้พัวน่ะพี่น้องเอ้ยเอาสิใส่จั่งใดน้อบัดนี้ <laughs> เออ สิใส่จั่งใดน้อบัดนี้เห็ดเบิ่งพี่น้องนั่นเห็ดกับอันกอเห็ดกับตะกร้าเบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งตะกร้าป้าอยู่คืออัน น้อยน้อยเนาะจ้ามาพ้อเห็ดกอใหญ่ๆโอ้ยใส่ได้อยู่จ้าพี่น้อง
ผูกอย่างคักเลยจ้าพี่น้องอันนั้นเดี๋ยวป้าอยู่สิใส่ถุงนะจ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจเขามาติดตามเขามารับชม ว่าแม่นสิบ่ได้เห็ดแล้วจ้าพี่น้องมาเจอเห็ดแม่ไก่กอเดียวโอ้ยได้พูนตะกร้าเลย อ่ะ เอ เห็ดอันนี้เราก็เอาไปตุนไว้กินนานๆได้เด้อจ้านี่ เห็ดเขาสิหมดฤดูแล้วจ้าพี่น้อง ไปเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง